สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับ มาดูร้านกาแฟนะครับ ChaoDoi ที่หาดจอมเทียนพัทยานะครับ รู้สึกจะเป็นร้านกาแฟแห่งใหม่นะครับ ที่บรรยากาศชิลๆนะครับ มองเห็นชายหาดพัทยานะครับ เบเกอรี่ของเขาดูสิครับ โอ้โหจัดเต็มขนาดนี้นะครับ ไม่กินให้อ้วนให้รู้ไปนะครับ ผมเห็นแล้วแบบเห็นน้ำลายไหลเลยนะครับ บรรยากาศนะครับ พนักงานน่ารักยิ้มแย้มแจ่มใสร้านสวยงามนะครับ จิบกาแฟไปนะครับ ดูทะเลไปนะครับ มีความสุขมากๆเลยนะครับ อยากชวนเพื่อนๆนะครับ ลองแวะมาชิมกันดูนะครับ ที่ร้านกาแฟ ChaoDoi หาดจอมเทียนพัทยานะครับ แวะมานะครับ
แต่เธอเองก็ยังคงให้อภัยทุกที ก็เธอน่ะสวยซะยิ่งกว่านางฟ้าซะยิ่งกว่าดารารักซะยิ่งกว่ากากา